สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมนะฮะเช้าวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ฟาร์มไก่กันนะครับผมนะที่เห็นนี่ก็เป็นฟาร์มไก่ซุ้มป่าเล็งพันไม้นะครับผมคอกนี้เป็นคอกแรกนะครับผมนะ112ตัวนะครับผมนะ นี่นะครับผมก็เช้านี้เรามาให้อาหารนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะ วันนี้ทั้ง3คอกเลยนะครับผมนะแล้วก็ให้ไล่เรียงไปดูนะครับวันนี้ให้ดูคอกที่1ก่อนนะครับผมนี่หลังจากไล่ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆได้มาดูนะความสดใสของไก่เรานะครับโอ้เซี่ยวเซ้ากันหมดเลยนะครับผมนะนี่ตามนี้นะครับ นะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับพอกินอิ่มเขาก็ขึ้นรังไข่กันเลยนะครับผมก็อยู่ในรังไข่นู่นนะครับผมนะ เสียงดังกันเจี้ยวเจ้าเลยนะครับผมนะนี่ครับอุบไข่กันแล้วครับเข้าคิวแล้วเข้าคิวแล้วนะครับผมนี่ ตามนี้นะครับผมนะไก่ที่ว่าสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมไข่เป็นอย่างนี้นะครับผมนะเข้าคิวรอไข่กันเลยโอ้โหสุดยอดนะเดี๋ยวเราไปดูคอกที่2กันบ้างนะครับอันนี้คอกที่1นะครับผมนะ โอเคตามนี้นะครับ ครับผมอันนี้เป็นคอกที่2นะครับผมนะนี่ครับผมกินกันอิ่มแล้วนะครับผมนะช่วงเช้าให้อาหารเรียบร้อยเหมือนกันนะครับกินอิ่มแล้วนะครับอันนี้ก็100ตัวนะครับคอกนี้นะครับผมนะก็เริ่มไข่ 50% แล้วนะครับผมนะ ก็มาได้20กว่าวันนะครับ 50% นะครับผมนะ นี่ครับผมก็ สดใสแข็งแรงคึกคักอารมณ์ดีเช่นกันนะครับผมนะนี่ครับทุกตัวเชื่องหมดเลยนะครับผมนี่ นะครับก็กินอิ่มก็ขึ้นคอนขึ้นรังเหมือนกันนะครับผมนี่อุบรังไข่แล้วนะครับผมโอ้โหแย่งกันไข่นะรังเยอะแยะเลยนะครับผมแต่มาแย่งอยู่รังเดียวกันนะนี่เข้ารังไข่แล้วนู่นเข้ารังไข่แล้วนู่นก็เข้าแล้วหน่อยนู่นก็เข้าแล้วนะครับผมนี่บรรยากาศคอกที่2ของเรานะครับ100ตัวนะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับผมนะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็พาเพื่อนๆอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูคอกที่3กันเลยนะครับ ครับคอกที่3ของเรานะครับน้องใหม่นะครับผมนะน้องใหม่ล่าสุดคอกนี้ยังไม่เสียงดังครับยังเงียบกริบกันอยู่นะครับผมนะก็ ให้อาหารแล้วนะครับผมนะแต่ก็กำลังกินอาหารกันอยู่นะครับผมแต่เขาก็เพิ่งมาได้2วันวันนี้นะครับผมก็ ยังไม่ กินอาหารกันสักเท่าไหร่นะครับผมค่อยๆปรับตัวกันนะครับผมนะอีกสักพักหนึ่งเขาก็ชินกับอาหารนะครับก็จะกินกันอย่างอร่อยเหมือนคอกอื่นๆนะครับผมนะอันนี้คอกที่3ของเรา150ตัวนะครับตามที่เห็นนะครับผมนะก็น้องไก่ของเราก็ตามที่เห็นก็สดใสดีนะครับผมแข็งแรงนะร่าเริงดีนะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับผมนะเป็นยังไงไม่ไปกินอาหารนะลูกไป กินกันยังไม่เก่งนะครับผมนะก็วันนี้เราให้ไปที่5กิโลนะครับ5กิโล150ตัวนะครับต่อมื้อนะครับผมนะดูว่าเขาจะกินหมดหรือไม่นะครับผมนะเราค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมตามอัตราส่วนนะฮะ ที่เหมาะสมของไก่150ตัวนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากครับก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมภาพรวมของคอกก็ประมาณนี้นะครับผมนะ อะไรจะปรับแต่งปรับเติมได้เราก็ต้องค่อยๆดูนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นก็คือโอเคดีนะครับผม นะฮะ แต่ถ้วยให้น้ำคงจะไม่พอนะครับ ลักษณะที่เห็นก็คือไม่พอเดี๋ยวต้องมาเพิ่มนะมาเพิ่มได้นะครับผมนะนี่รังไข่ของเราก็เตรียมพร้อมไว้ครับก็อีกหลายวันนะครับ ประมาณ10 กว่าวันนะเราจะได้ไก่เขาจะเริ่มไข่ทยอยไข่ให้เรานะครับผมนี่ครับผมคอกไก่คอกที่3ของฟาร์มซุ้มป่าเล็งพันไม้ครับก็ตามนี้นะครับผมนะ ตอนนี้เราก็มีคอกที่1 112ตัวคอกที่2 100ตัวคอกที่3 150ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวถ้ามีคอกที่4คอกที่5เราก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมโครงการจะมีไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับผมกับฟาร์มซุ้มไก่ฟาร์มไก่ซุ้มป่าเล็งพันไม้นะครับผมนะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันไม้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเรียกคิดว่าเรามีเวลาพอที่จะเลี้ยงได้เราก็เลี้ยงกันไปนะครับผมนะถ้าก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราถนัดนะครับผมนะ อันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราพอจะทำได้เราก็ทำไปนะครับผมโอเคครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันไม้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ น้องไก่